สวัสดีค่ะทุกคนมุกนะคะ วันนี้อาจจะหลุดธีม Battle of the หลิงชันไปนิดนึงนะคะ พอดีว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ มุกไปงาน เอส ซี Card Market ครั้งที่สามมาค่ะทุกคน แล้วมุกก็ไปสะดุดกับบูธบูธหนึ่งก็คือบูธนักรบมนตราทุกคนเคยดูการ์ตูนไหมคะ มุกเคยดูการ์ตูนเรื่องนี้เมื่อน่าจะปีที่แล้วหรือสักปีหนึ่งอะสนุกมากแล้วคือมุกอะชอบทศกัณฐ์มากๆแล้วมุกอะเพิ่งรู้ว่าไม่มีการ์ดเกมมาขายด้วยค่ะทุกคน และสิ่งที่มุกไปสะดุดอีกทีหนึ่งนะทุกคนก็คือ playmat ของเขาอะเซ็กซี่มากเดี๋ยวเดี๋ยวมุกขึ้นรูปให้ดูคือมันแบบว่าโอ้น่ารักมากเซ็กซี่มากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวการ์ดที่มุกได้เห็นวันนั้นนะคะ มันก็สวยมากจริงๆมุกก็เลยอยากลองเอามาแกะดูค่ะทุกคนแล้วก็อยากเล่นด้วย มุกนะคะก็ได้ starter deck มาสองอันก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ Lanka Invader นะคะ เป็นตัวของทศกัณฐ์ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นวายุค่ะทุกคนหรือว่าทศกัณฐ์เอ้ย sorry ค่ะทุกคน วายุนะคะหรือว่าตัวอะไรนะ ตัวลิงสีขาวอ่ะ ตัวสีขาวหนุมานอ่ะทุกคน นึกนานนิดนึงช่วงนี้มึนนิดนึงนะคะ มี starter deck สองอันเนาะแล้วก็นี่มุกได้ บี ที ศูนย์สอง มาด้วย บี ที ศูนย์หนึ่ง มุกไม่เจอที่งานเนาะเดี๋ยว บี ที ศูนย์หนึ่ง ถ้ามีโอกาสเจอเดี๋ยวมุกจะลองซื้อมาแกะให้ดู เดี๋ยวนี้เรามาแกะ บี ที ศูนย์สอง กันเนาะทุกคน แล้วความพิเศษของ บี ที ศูนย์สอง นะ น่าจะ บี ที ศูนย์หนึ่ง ด้วยนะทุกคน คือมันไม่การันตี ยู อาร์ นะคะทุกคน เรามาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่า แล้วก็ที่เขาหาหากันเนาะก็จะเป็นตัวสีดาที่จะออกยากมากๆมุกจะโชคดีหรือเปล่า มุกเอามากล่องเดียวทุกคน แล้วนอกจากนี้นะคะ ก็จะมีอันนี้ด้วย Mantra Warrior Holiday Collection นะคะ คือพี่ที่บูธนะคะเขาบอกว่าตัวนี้มันจะไม่ได้มีขายอยู่ใน Official หรือว่าไม่ได้มีขายอยู่ตามร้านนะคะ เขาจะเอามีมีขายอยู่ตามบูธต่างๆ ตามงานอะไรอย่างเงี้ยทุกคน มุกก็เลยจัดมาก่อนก็ยังไม่รู้นะว่าข้างในมีอะไรบ้าง มา เรามาดูกันเลยดีกว่า เดี๋ยวมุกแกะอันนี้ให้ดูก่อน มาค่ะทุกคนเมื่อกี้เนาะมุกบอกจะเปิด Starter Deck ก่อนแต่ว่ามันอดใจไม่ไหวแล้วที่อยาก <laughs> อยากรู้ว่า Holiday Collection คืออะไร เพราะว่ารายละเอียดตามกล่องก็ไม่มีด้วยเนาะแล้วก็ไม่ได้มีขายอยู่ใน Official ด้วยเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะทุกคน ว้าว มาใบแรกก็เซ็กซี่เลย อ๋อ Holiday Collection ไงทุกคนหรือว่าจะเป็น Collection ชุดว่ายน้ำหรือเปล่า <laughs> เรามาดูกันค่ะทุกคนมีเยอะอยู่นะอุ้ยข้างหลังสวยอ่ะ มาเรามาดูพร้อมกันค่ะ อันนี้น่าจะเป็นการ์ดค่าพลังงานนะคะ อุ้ยสวยสวย ว้าว ทุกคน อุ้ยน่ารักอ่ะเนี่ย ทุกคนที่ playmat อ่ะ แบบนี้เลย อุ้ยอันนี้อยู่ที่ภาคสองทุกคนเดี๋ยวเราไปรอดูภาคสองกันเนาะของนักรบมนตรา นี่น้องบุษบา นี่โห น้องอะไรนะที่อยู่ในผับหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด อุ้ยอุ้ยตัวนี้น่ารักจังทุกคนน่ารักเนาะน่ารักมาก โอ้โห ตูมมาก <laughs> สวยมากทุกคน นี่ อันนี้ก็จะเป็นพวกการ์ดค่าพลังงานเนาะ ก็จะเป็นของเสริม โห สวยมากค่ะทุกคน สวยจริงๆ สวยไหมทุกคนเนี่ย มันแบบโดนมุก มันแบบ มันตกมุกมากๆ เพราะมันสวยมากเลยค่ะ ความสีความอะไร สวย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  นี่พลักษ์ค่ะทุกคน ในการ์ตูนพลักษ์คือแบบ น่ารักนะ อุ๊ย อันนี้ อันนี้น่ารักจัง น่ารักมากทุกคน น่ารัก น่ารัก อันนี้คืออะไรเอ่ย อ่า เป็นเหมือนเมืองนะคะ เมืองหลวงวานาลาค่ะ วันที่หนึ่ง ปึ๊บ สถานีรถไฟวานาลาค่ะ อันนี้ ทะเลทรายวานาลานะคะ สวยมากทุกคนดูนางสีดาดูความ ที่มุกชอบที่สุดเลยนะ คือตัวนี้น่ารักมาก มุกไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรอะทุกคน แล้วก็มีตัวนี้หนุ่มซึนน่ารักมาก สวยเนาะนี่ไง Holiday Collection เนาะ มาในชุดบิกินี่สวยๆ ตุ้มๆทุกคนทุกคน น่ารักมาก ลองไปตามบูธแล้วทุกคนลองจัดมาดูนะคะ เพราะว่ามันสวยมากจริงๆ แบบว่า น่ารัก ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อการ์ดต่อไป เราไปดู Starter Deck กันต่อค่ะทุกคน ไป มาทุกคน Starter Deck เนาะสองใบ ทศกัณฐ์มุกชอบมาก คือมุกเห็นแล้วมุกแบบต้องโดนตัวเนี้ย เพราะเท่มากทุกคนเห็นปะ แล้วนี่เนาะวายุนี่สุดหล่อของเรา เรามาดูพี่ทศกัณฐ์ก่อนเลย หลักๆเนาะมันก็จะเหมือนกับ Battle of ตลิ่งชันเลย มี Playmat ให้เราด้วย แล้วก็ในชุดนี้เนาะก็จะมีทั้งหมด หกสิบสอง ใบ แล้วรายละเอียดที่เราจะได้ก็มีตามนี้เลย เรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้าง เอาจริงๆนะมุกยังไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับ การเล่นหรือว่าการสักเท่าไหร่ มุกโดนตกจากที่มันสวยมากจริงๆ แล้วมุกก็เลยซื้อมาถ้าเกิดมุกมีโอกาสหรือว่าเดี๋ยวมุกไปศึกษาวิธีการเล่นก่อนเนาะทุกคนว่ามันเล่นยังไงเดี๋ยวมุกมาเล่นให้ทุกคนดู มุกคิดว่าทุกคนก็น่าจะชอบเพราะว่านักรบมนตราเนี่ยมันก็เป็นการ์ดของคนไทยเช่นกันค่ะทุกคน นี่ playmat playmat มาก็โอ้ playmat ใหญ่มาก playmat ใหญ่มากทุกคน อ่าวิธีเล่นอยู่ข้างหลังค่ะ playmat เดี๋ยวน่าจะต้องมีของอีกอันนึงเนาะสองฝั่ง ใหญ่มากหูทศกัณฐ์ เท่มากทุกคน นี่มันก็แบบว่าโอ้ย sorry ค่ะ พลังงานที่ทิ้งพลังงานกองทิ้งสำหรับมนตราสำหรับพลังงานพลังงานสถานะ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นพวกของแต่งพวกยานอะไรเงี้ย พวกนี้ก็น่าจะเป็นแบบ ลงนักรบของเราเนาะ อันนี้ก็จะเป็นที่ลงยานท่าเทียบยานค่ะทุกคน มา หูสวยมากทุกคนทศกัณฐ์สวยมาก เท่มาก เรามาดูการ์ดกันเลย ในนี้เนาะเขาก็บอกว่าในกล่องทศกัณฐ์ก็จะมีชุดฟอยล์ทั้งหมดแปดใบค่ะ ใบแรกเป็นทศกัณฐ์ก็เท่แล้วทุกคน ในการ์ตูนก็เท่นะ ขออนุญาตใช้กรรไกรค่ะ ทุกคน นี่คือในการ์ตูนคือแบบนี้เลย ตอนที่เปิดฉาก ตอนที่เปิดฉากทศกัณฐ์มาก็เท่แบบนี้เลย คือแบบ อันนี้ เอส เอส อาร์ นะ ทศกัณฐ์ มันมีอันติเมตสังเวยได้รับแม่นยำเจาะเกาะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ายังไงบ้าง เดี๋ยวมุกหาวิธีเลยมาเล่นให้ทุกคนดู สวยมาก มุกชอบอาร์ทศกัณฐ์สองใบค่ะ มา อันนี้พี่ทศเนาะ ตอนออกยาน ทารานักรบ ยักษินีค่ะ เกาะยักษินีสมุทร ค่อนข้างอ่านยากนิดนึง หรือมุกมึนยา มุกไม่สบายอยู่ เกาะยานลงกาค่ะ เกาะยานลงกาสี่ใบ อันนี้อนันดาค่ะ อันนี้แต่การ์ตูนตอนสุดท้ายเนาะ อันนี้น่าจะเป็นค่าพลังงาน ใช่ มันมีบอกอยู่ข้างบนเนาะ ค่าพลังงาน กาสีฟ้ามันก็จะเป็นกา โอ้ แล้วได้อนันดาเยอะมาก อันนี้การพลังงานเนาะ สีฟ้า ส่วนอันนี้ก็เป็นพวกอุปกรณ์เสริม อ๋อ โอเค พวกการ์ดอะไร อันนี้ก็จะเป็นกัปตันนักรบเนาะ เดี๋ยวมุกขออนุญาตวางก่อนแล้วมาดูอีกกล่องหนึ่ง สีเทามันก็จะเป็นยานรบเนาะทุกคนในการเล่น ขออนุญาตใช้กรรไกรค่ะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นการ์ดยานนะคะ ยานรบพญายักษ์ค่ะ อันนี้ยานลาวนะ ยานแม่เหมือนกัน มาต่อกันที่ของพี่วายุค่ะทุกคน สวยไหม น่ารักเนาะ ขาวแดง น่ารัก เนี่ยมาดูเพย์แมทกันทุกคน จะสวยเหมือนทศกัณฐ์หรือเปล่า เมื่อกี้สวยมากจริงๆ แบบโคตรเท่อะ ตอนโอ้ต้องขยายโต๊ะแล้วแหละ ถ้าเกิดสองอันเทียบกัน นี่ก็เท่เหมือนกันนะ แต่ว่าทศกัณฐ์คือที่สุด <laughs> มา เรามาดูกัน นี่วายุใบแรก เอส เอส อาร์ นะคะทุกคน นี่เนาะเรามาดูการ์ดฟอยล์กันทุกคน วายุ แล้วก็วายุเกาะมนตาพระพลายนะคะ อันนี้ตอนแปลงร่างเป็นหนุมานเนาะ โคตรเท่เลยการ์ตูน โคตรเท่เลยในการ์ตูน ส่วนอันนี้บุษบาค่ะ โอ้ เท่มาก เท่มาก อันนี้เกาะ ไปทุกคนนี่เนาะวายุสวยมาก หนุมานของเรา ไปเดี๋ยวเราไปเปิด บี ที ศูนย์สอง กันค่ะทุกคนเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้สีดากันหรือเปล่าไปเร็ว ปิ้ว มาค่ะทุกคน บี ที ศูนย์สอง มาแล้ว Awakening of สีดานะคะนี่นี่นี่สีดาตัวนี้อยากได้อยากได้ นี่ก็น่ารักนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันซึ่งในหนึ่งกล่องนะคะมียี่สิบซองซองละห้าใบนะคะก็ร้อยใบเนาะในหนึ่งกล่อง นี่ก็จะเป็นสุ่มเนาะไม่ได้การันตีว่าในกล่องเราจะได้อะไรบ้างแน่นอนไม่ได้การันตี ยู อาร์ ด้วยค่ะสวยมากทุกคนมุกชอบสีมากเรามาดูกันเลย วานบาลีพลรอบเลนค่ะ เกาะยานพลังกล พูดวาลีอันนี้ก็น่ารักนะในการ์ตูน แจ็คสับปะเลยแจ็คสับแปโร่เลยว่ะ นี่อู้น่ารักมาก เอส เอส อาร์ ค่ะทุกคนออกใบแรกเนาะระเบิดของเรนนี่ค่ะไว้ตรงนี้แล้วกันเหนือแยกไว้ ตอนต่อไปค่ะวานวลีพลจู่โจมพายุห้วงเวลา สอน พรหมมาศขอโทษค่ะมุกมึนนิดนึงสิบเอกพลยุทธวิถีปุ๊บ โอ้ เอส อาร์ อีกแล้วค่ะลักษมานสวยมากค่ะทุกคนในการ์ตูนมุกว่าสวยแล้วแต่ในการ์ดสวยกว่าอีกอะสวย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  ซองที่สามค่ะทุกคนวานอนวาลีพลคุ้มกันค่ะพายุสุริยะสุริยะทมินบ่วงนาคบาทพิฆาตมารค่ะนี่พี่ลักลักษมีเนาะ ลักษมัน ยานลามาค่ะทุกคน เอส อาร์ หนูเก็บ เอส อาร์ ไว้ตรงนี้ โล่สะท้อนค่ะ แขนควบคุม สิบเอกพลคุ้มกัน สอนพรหมาสค่ะ บู ยูอาร์ พูดโลหิตทุกคนอันนี้เนาะก็ตัวที่ส่ง โลหิตให้ตัวพาลีเนาะ สวยสวย ยู อาร์ สวยเอาแยกไว้อีกทีหนึ่ง ซองที่สี่ค่ะทุกคน ยู อาร์ ออกแล้วเราจะอดได้สีดาหรือเปล่าอ่ะอ่ะแต่เขาไม่การันตี ยู อาร์ แต่ก็ถือว่าโชคดีเนาะที่มุกได้ ยู อาร์ มุกซื้อมาแค่กล่องเดียวเองวานวาลีพลซุ่มยิงค่ะพูดวาลีเริงระบำ วาลีเดือดดาลน่ารักจังทุกคน โซล่าแคนนอนค่ะ รถม้าศึกขององครักษ์ ขององครักษ์สมัน คน ซองต่อไปค่ะ วานวาลี วานวาลีพลปืน ความคาดหวังของสุครีบ บาชูก้าของสุครีบ อันนี้ปุ๊บ โอ้เอสอาร์ พญาอนันตา พญาอนันตนาคราชค่ะทุกคนสวย น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ น่ารักมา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 ก หรือว่าเขาจะการันตี เอส เอส อาร์ ทุกๆซองทุกคน กายแสง นี่ลักษมัน ยานบินเกาะวานอน เกาะยานพลังกล ยานหน่วยรบพิเศษ เอส เอส อาร์ หรือเปล่า ปุ๊บ อ่า เอส อาร์ อ่า แสดงว่าไม่ได้การันตี เอส เอส อาร์ ถูกไป อันนี้อมฤตค่ะทุกคน ไปกันต่อ ตอนต่อไปโล่สะท้อน สอนองค์ราม พูดวาลี พลังงานค่ะ พ่อค้าเหรียญ เท่จัง ปุ๊บ ปุ๊บ นี่ เอส อาร์ ค่ะ ปัญญาประดิษฐ์รามาหนึ่งค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามานับกันตอนท้ายเนาะว่าได้ เอส เอส อาร์ กี่ใบ ยู อาร์ กี่ใบ เอส อาร์ กี่ใบเนาะ สอนนารายณ์ พายุสุริยะ สุริยะทมิน แจ็คสับเปลืออีกแล้ว จุ๊บ อาร์ เอส อาร์ ค่ะ พูดวาลีระบุพิกัดค่ะ แขนควบคุม วาน วานอนวาลีค่ะ พายุสุริยะ วานอนวาลีพลเยือกแข็ง ปุ๊บ อาร์ เอส อาร์ รอยแยกปิตตี้ หุย สวย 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 เอส เอส อาร์ มาอีกใบ อ่า แต่นี้ไม่ใช่ฟอยล์เนาะ รอยแยกมิติ เกาะแห่งองค์นารายณ์ สุครีบสั่งการ พายุห้วงเวลา วานอนวาลีพลเยือกแข็งอันนี้ ปุ๊บ อ่า เอส อาร์ วิหารพูดวาลีค่ะ แขนจู่โจม พูดวาลีเริงระปาม วาลีเดือดดาล น่ารักมากเลยเนาะ บ่วงหน้ากระบาดพิฆาตมารค่ะ ช้างเอราวัณ ทุกคนในการ์ตูนเท่มาก แบบต่อสู้กันแบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอ่ะ อยากให้ทุกคนไปดูการ์ตูนเลยอ่ะ เหมือนมุกว่าเดี๋ยวแกะซองเสร็จมุกไปดูการ์ตูนอีกรอบดีกว่า เห็นว่าจะมีภาคสองมาแล้วใกล้ๆนี้ เพราะมีตัวอย่างปล่อยมาอยู่ โอเค ซองต่อไปแขนป้องกัน แขนควบคุม ความคาดหวังของสุครีบ สอนพรหมาส จึ๊บ พรจากเทพสมุทรค่ะ เอส อาร์ หุ้ยนี่สวยแล้วอ่ะ มุกชอบการที่แบบสีแบบนี้มากๆ มัน มันสวยเนาะ ซองต่อไปค่ะทุกคน มัคคเนียปืนยาว พลขับพลยุทธวิถี สิบเอกพลคุ้มกัน โซล่าแคนนอนค่ะนี้ปุ๊บอุ้ยน้องเรนนี่ น่ารักมากเป็นเนอาแต่ขอไว้ตรงนี้เพราะน่ารัก <laughs> แขนจู่โจมค่ะ บัคคาเนียมีดคู่ ว้าว ว้าว สวยสวยสวย สิบเอกพลจู่โจม บาซูก้าของสุขีบ บุ๊บ อุ้ย ตุ๊กตาพลบินจากอาเกรดา ทุกคนน่ารักอีน้องน้องที่มุกบอกว่าน่ารักเอาไว้ตรงนี้ด้วยเพราะน่ารัก <laughs> ทุกคนเห็นปะ น่ารักเนาะ อ่ะซองต่อไป อ่ะซองต่อไป วานอนวาลีพลคุ้มกัน สิบเอกพลประชิด สิบเอกพลยุทธวิถี หัวใจมนตรา ยาน อาร์ จี สองเจ็ดคนโคตรเท่ ผู้หญิงที่เท่มาก สวยมาก เอาไว้ด้วยกัน <laughs> เหมือนซองต่อไป ใกล้หมดแล้วค่ะ ทุกคนเหลือสี่ซองสุดท้าย ว้าย สีดาจะไม่ออกหรอ คมประกายแสง สุริยะทมิน พายุห้วงเวลา บ่วงหน้ากระบาดพิฆาต ปุ๊บ อู้ ประตูมรณะ ทุกคน โคตรเท่ เท่มากการ์ดกลยุทธ์ค่ะ เอส เอส อาร์ โล่สะท้อน สอนองค์ราม พูดวาลีเริงระบำ สอนพรหมาส ปุ๊บ ว้าว เฉลยศึก ทุกคน อันนี้ก็แบบว่า มีความขลังเท่มาก เอส เอส อาร์ เช่นกันค่ะ มาสองซองสุดท้ายค่ะ สอนนารายณ์ค่ะ วาลีเดือดดาวชอบนี้มากเลย น่ารักมากเลยอะ ความคาดหวังของสุครีบ โซล่าแคนนอนค่ะ อันนี้ เอส เอส อาร์ ทุกคน ปึ๊บ ยานนักล่าฆ่าหัวค่ะ ว้าว มาซองสุดท้าย ยานวาลีพลจู่โจมค่ะ วานอนวาลีพลซุ่มยิง พลขับ พลพิทักษ์ เงามัจฉาวิทุกคน โคตรเท่ สวยสวยสวย มาใบสุดท้าย อ้าว ไม่ใช่แหละ ไม่ใช่สีดาละ ดึบ ตุ้มตุ้ย เอ เอสกาตา เอกาตัน เอกาตา ค่ะ สวย ขอโทษทุกคนฟอนต์มันอ่านยากสำหรับมุกนิดนึง นี่สวยมากสวยมากเดี๋ยวเราไปดูผลประกอบการกันค่ะทุกคน บาย เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับผลประกอบการในวันนี้ทั้ง Holiday Collection ทั้ง Starter Deck แล้วก็ บี ที ศูนย์สอง เนาะเรามาพูดกันในเรื่องของ Holiday Collection ก่อนเนาะทุกคนมุกรู้สึกว่าสัมผัส texture ของการ์ดอะไรเงี้ยมันแตกต่างกับการ์ดที่เล่นนิดนึง ไม่แน่ใจว่าเอาไปเล่นได้ไหมแต่มันก็มีค่าพลังงานอยู่ข้างๆทุกคน แต่เราก็ได้รู้แล้วเนาะว่า Holiday นี่แบบว่าก็ชุดว่ายน้ำเนี่ยน้องสีดาของเราแล้วก็น้องตุ๊ตาของเราน่ารักมากเลยค่ะทุกคนเซ็กซี่มากๆเอ่อมุกว่าส่วนมากก็น่าจะเก็บสะสมเนาะอย่ามุกไปหาข้อมูลก่อน ต่อมาในเรื่องของ Starter Deck เนาะที่มุกชอบมากๆเลยก็จะเป็นตัวทศกัณฐ์ทุกคนเท่มากแบบเท่มากๆเลยค่ะ เอส เอส อาร์ ด้วยในตัวนี้ แล้วก็พี่ทศดรนนท์อันนี้ก็น่ารักนะหนุ่มแว่นก้าวใจทุกคน <laughs> น่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็แบบมันเท่เท่มากจริงๆ มุกชอบมากๆ คือแบบหน้ากล่องของ Starter Deck มันก็เท่ทุกคนมุกแบบหยิบเลย ต่อมาในส่วนของ บี ที ศูนย์สอง เนาะตัวนี้น่ารักมากสำหรับพญาอนันตนาคราชค่ะทุกคน อันนี้ในการ์ตูนมันก็จะมีออกมาหน่อยนึงเนาะออกมาจากปากพระลักษณ์ น่ารักน้องน้องน่ารักมากอยากให้ดูอีกรอบนึงคือแบบ น่ารักอ่ะ <laughs> ส่วนในส่วนของพระลักษณ์นะคะ ทุกคนก็จะมีพระลักษมันแล้วก็มีรถม้าศึกของพระลักษมันด้วยทุกคนเป็นฟอยล์ด้วยค่ะสวยมากพระลักษณ์โคตรเท่เลยแต่ในการ์ตูนน้องอาจจะดูไอ้นี่ไปนิดนึงแต่ว่าในการ์ดสวยมาก แล้วก็อันนี้ตัวน่ารักที่มุกชอบอีกตัวหนึ่งก็เป็นตุ๊ตะนะคะอันนี้เป็น เอส อาร์ ค่ะ น้องน่ารักมากแต่ในภาคแรกไม่แน่ใจไม่ไม่ไม่เห็นน้องตุ๊ตะน่าจะมาภาคที่สองหรือยังไง เดี๋ยวเรารอดูกัน ส่วนอันนี้ น้องเลนนี่ค่ะ ทุกคนนี้ก็น่ารักว้ายว้ายว้าย sorry ค่ะ น้องเลนนี่อันนี้ก็น่ารักทุกคน ส่วนอันนี้ค่ะ ยู อาร์ ของเราเป็นพูดโลหิตแล้วก็ช้างเอราวัณสองตัวนี้น่าจะเป็นของสำหรับใน deck ของไอ้นี่หรือเปล่าพาลีหรือเปล่าไม่แน่ใจรู้สึกว่าพาลีอยู่ในเกมไหนก็น่าจะเก่งทุกเกมเลยนะใน Battle Monster หลิงชันก็เก่งในนี้ก็น่าจะเก่งพูดพาลีนี่ก็แบบ สวยทุกคนดูน่ารักปะคะนี่ค่ะแล้วก็เป็นทั้งหมดของผลประกอบการในวันนี้ มุกพูดตรงๆเลยนะว่าสำหรับนักรบมนตาการ์ดอันเนี้ยมุกไม่มีข้อมูลอะไรเลยค่ะเดี๋ยวมุกต้องไปศึกษาข้อมูลเยอะมากๆตอนนี้ในคลังความรู้ของมุกไม่มีเลยเดี๋ยวถ้าเกิดมุกมีเวลาอย่างมุกจะมาเล่นให้ทุกคนดูนะคะตอนนี้มุกซื้อการ์ดพวกนี้มาเพราะความสวยล้วนๆเลยแล้วก็เห็นว่าเป็นการ์ดของคนไทยน้องๆก็อยากจะอุดหนุนด้วยทุกคนไปอุดหนุนกันได้นะเพราะมันสวยมากจริงๆค่ะคุ้มค่ามากๆโอเคค่ะสำหรับว่า <coughs> ขอโทษ <coughs> เอาเป็นว่าวันนี้ค่ะจบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับนักรบมนตรานะคะทุกคนถ้าเกิดมีตรงไหนผิดพลาดมุกฝากคอมเมนต์บอกมุกหน่อยนะอย่าปล่อยให้มุกเดือดดาลนะคะเพราะว่าคลังความรู้มุกน้อยมากจริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนไปอุดหนุนด้วยนะคะเช่นเดิมค่ะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มุกหน่อยนะแล้วมาเล่นกับมุกใหม่นะบ๊ายบายเย้บ๊ายบายบ๊ายบาย